สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องความรู้คู่ดวงนะคะ จะมานำเสนอในเรื่องของศาสตร์แห่งการทำนายทายทัก การอ่านอุปนิสัยใจคอ แล้วก็ character ของแต่ละบุคคลนะคะ โดยจากดูดูจากวันเกิดนะคะ วันที่เกิดนะคะ แล้วก็ตัวเลขจากวันเกิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบุคคลที่เกิดในวันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเอ็ดของเดือนไหนๆนะคะ ปีไหนๆก็สามารถนำความรู้นะคะ ไปเปรียบเทียบแล้วก็อ่านทำนายทายทัก อุปนิสัยของตัวบุคคลนั้นๆได้อย่างชัดเจนแล้วก็แม่นยำเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งศาสตร์นี้ก็เป็นศาสตร์แห่งการทำนายทายทักอุปนิสัยใจคอของตัวบุคคลนะคะ แต่ละบุคคล ไม่ว่าบุคคลนี้จะเกิดวันที่ไหนๆนะคะ ก็สามารถนำความรู้นี้ไปปรับปรุงใช้ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเปรียบเทียบดูลักษณะอุปนิสัยใจคอของเพื่อนร่วมงาน ญาติ คู่ครองคนรัก แล้วก็บุคคลที่เราต้องการคบหาสมาคมในสังคมของเรานะคะ เพื่อเป็นการง่ายต่อการสานสัมพันธ์ แล้วก็เป็นมิตรที่ดีต่อกันนะคะ มาดูนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปการอ่านทำนายทายทักของอุปนิสัยบุคคลที่เกิดตรงกับวันที่สิบเจ็ดนะคะ บุคคลที่เกิดตรงกับวันที่สิบเจ็ดนะคะ จะเป็นบุคคลที่มีกิเลสนะคะ ในด้านของความปรารถนาเกี่ยวกับชีวิตค่อนข้างจะสูงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยสี่ปัจจัยห้านะคะ บุคคลที่เกิดวันที่สิบเจ็ดจะมีความทะเยอทะยานอยาก อยากได้ อยากทำ อยากมี อยากได้ทุกสิ่งนะคะ ซึ่งบุคคลที่เกิดวันที่สิบเจ็ดนี้นะคะ เป็นคนที่ต้องการความเพียบพร้อม ความสมบูรณ์ในชีวิตนะคะ ในด้านของความเป็นอยู่ แล้วก็ในด้านของความคิดนะคะ ปกตินะคะ ทุกคนทุกคนทุกวันที่นะคะ จะมีความอยากแล้วก็อยากได้อยากมีอยากเป็นนะคะ ในกับทุกๆสิ่งนะคะ แต่ว่าสำหรับบุคคลที่เกิดวันที่สิบเจ็ดนี้นะคะ เขาจะมีความอยากมากกว่าบุคคลอื่นนะคะ ในบุคคลที่เกิดวันที่อื่นๆนะคะ มากเป็นพิเศษนะคะ บุคคลที่เกิดวันที่สิบเจ็ดมักจะค้นหาแล้วก็ศึกษาหาสิ่งต่างๆนะคะ ที่ดีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักคนรัก คู่ครองแฟนนะคะ เขาก็จะอยากได้คนที่ดีแล้วก็คนที่เลิศ คนที่ประเสริฐนะคะ บุคคลที่เกิดวันที่สิบเจ็ดนะคะ จะได้รับอิทธิพลนะคะ จากตัวเลขนะคะ โดยการนำเอาหลักโหราศาสตร์แห่งดวงดาวนะคะ อิทธิพลจากดวงดาวนะคะ เลขหนึ่งแล้วก็เลขเจ็ดนะคะ คือดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวเสาร์ เมื่อนำสองตัวเลขมาผสมผสานกันนะคะ เป็นตัวเดียวนะคะ จะได้เป็นเลขแปด หมายถึงดาวราหูนะคะ ก็จะเป็นในการเปรียบเทียบว่าบุคคลที่มีเลขแปด มีดาวราหูในตนเองนี้จะมีลักษณะที่มี อิทธิพลได้รับอิทธิพลมาจากดาวราหูนะคะ อีกในหนึ่งดาวราหูนี้จะมีลักษณะเป็น บุคคลที่ไม่คงเส้นคงวาในด้านของอารมณ์ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ ในบางครั้งก็ดูลักษณะ บุคลิกท่าทางนะคะ ภายนอกนะคะ ดูมีความเคร่งขรึม ดูมีความเด็ดเดี่ยว ดูมีความจริงจังในเรื่องของทุกๆเรื่อง และก็ดูมีความมั่นคงในจิตใจนะคะ แต่ในด้านกลับกัน นะคะ ด้านในนะคะ จิตใจของบุคคลที่มีดาวราหูนี้จะเป็นบุคคลที่มีความนุ่มนวลอ่อนโยนอ่อนไหว เป็นคนที่ช่างเห็นอกเห็นใจบุคคลอื่นนะคะ ด้วย อิทธิพลของตัวเลขนะคะ ที่มีการผสมผสานกันกลายเป็นเลข ราหูนะคะ เลขแปดนี้ก็มีมีความเป็นคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมในตัวด้วยนะคะ แล้วก็มีความลับลมคมใน แล้วก็มีไหวพริบที่ดีนะคะ บุคคลที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด นะคะ เขาจะใช้ไหวพริบแล้วก็เล่ห์เหลี่ยมนะคะ กับคนที่อยากจะใช้เท่านั้นนะคะ ไม่ว่า จะเป็นทุกๆคนนะคะ บุคคลที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด นะคะ จะ ได้ ได้ใช้เล่ห์เหลี่ยมแล้วก็ไหวพริบกับคนที่เขาคิดว่าคนคนนั้นมีเล่ห์เหลี่ยมกับเขานะคะ แล้วก็เขาจะใช้ แผนสูงนะคะ แล้วก็ความรู้ที่มีนะคะ กับบุคคลที่เขาคิดว่า บุคคลนั้น มีเล่ห์เหลี่ยมกับเขานะคะ สิ่งที่บุคคลที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด นะคะ แสดงเล่ห์เหลี่ยมออกไปนี้ก็จะใช้กับ คนที่มีเล่ห์เหลี่ยมเท่านั้นนะคะ ก็จะพิจารณาได้จากว่า บุคคลที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด นะคะ เขาจะพิจารณาว่าบุคคลที่ใช้เล่ห์เหลี่ยมกับเขาคือจะมาเอาเปรียบเขา หรือว่าเอาเปรียบกับบุคคลอื่นๆ บุคคลที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด ถึงจะใช้เล่ห์เหลี่ยมกับบุคคลนั้นนะคะ บุคคลที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด นะคะ เป็นคนที่เครียดง่ายอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าดูจากบุคลิกแล้วก็จิตใจแล้วนะคะ เป็นคนที่เล็ง หาความต้องการความอยากได้ แล้วก็ความเป็นเลิศนะคะ ต้องการหาแฟนที่ดีๆ ต้องการหาสิ่งที่ดีๆนั้นเหล่านี้นะคะ สิ่งเหล่านี้จึงกลายเป็นสิ่งที่ทำให้บุคคลที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด กลายเป็นคนเครียดง่ายนะคะ แล้วก็กลายเป็นคนที่มีความปรารถนา ต้องการในสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ เป็นความต้องการสุดโต่งในเรื่องของ คู่ครองคนรัก การอยากได้คู่ครองที่ดีที่สุด สวยที่สุด หล่อที่สุด ดูดีที่สุด เพอร์เฟกต์ที่สุด แต่งตัวดีที่สุด แล้วก็เดินควงไปไหนมาไหนแล้ว คนอื่นอิจฉานะคะ หรือว่า บุคคลที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด นะคะ จะทำตัวนะคะ เหมือนเป็นคนที่ ไฮโซนะคะ แล้วก็ อาจจะใช้แบรนด์เนมหรือว่าใช้ของราคาสูงนะคะ มีความ ติดหรูอยู่ในตัวดูแพง มีรถหรูหราขับประมาณนี้นะคะ บุคคลที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด จะให้ความสำคัญกับรูปลักษณ์ภายนอกของตนเองค่อนข้างสูงมากนะคะ ในด้านของจิตใจบุคคลที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด นะคะ สิ่งที่เลิศหรูสุดๆนะคะ ของบุคคลที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด นะคะ คือการสร้างความมั่นใจให้กับตนเองนะคะ คือ การได้รับความสนใจจากบุคคลภายนอกนะคะ คือ บุคคลภายนอกจะมองว่าบุคคลที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด นั้น ดูมีความเลิศหรู ดูมีความแพง ดูมีความไฮโซโก้เก๋ประมาณนี้นะคะ ก็ทำให้บุคคลที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด นะคะ มีความมั่นใจแล้วก็ มีความ เชื่อ เชื่อมั่นในตนเองสูงนะคะ หรือว่าอาจจะกลายเป็นคนที่มีความมีอีโก้สูงนะคะ ก็มาดูนะคะ ลักษณะสีเสื้อผ้าการแต่งตัวนะคะ ที่จะทำให้บุคคลที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด นะคะ มีความมั่นอกมั่นใจมากขึ้นนะคะ ก็จะเป็นสีที่แสดงเดชแล้วก็อำนาจก็จะเป็นสีม่วงนะคะ สีที่เป็นมงคลแล้วก็ให้โชคลาภนะคะ ในด้านของเงินทองนะคะ ประกอบสิ่งเป็นมงคลต่างๆ ก็จะเป็นสีส้มนะคะ สีที่เป็นมนตรีแล้วก็ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ จะเป็นสีแดง ส่วนสีที่ไม่ควรสวมใส่นะคะ คือ เป็นสีเหลืองหรือว่าสีขาวครีมนะคะ ส่วน บุคคลที่เกิดวันที่ที่บุคคล วันที่ สิบเจ็ด ควรคบด้วยคบหาสมาคมด้วยนะคะ ก็คือบุคคลที่เกิดวันศุกร์นะคะ แล้วก็ หรือว่าบุคคล ที่เกิดวันที่หกก็ได้นะคะ ส่วนบุคคลที่ไม่ควรคบหาสมาคมด้วยคือบุคคล ที่เกิด วันอังคารนะคะ แล้วก็ ในเรื่องของ การเงินของบุคคลที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด นะคะ ขอแถมให้ว่า บุคคลที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด นี้จะเน้นถึงการ ทำงานหาเงินนะคะ เพื่อให้ได้เงินเข้ามานะคะ ก็เป็นสิ่งดีนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็เป็นคลิปสำหรับบุคคลที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด นะคะ ก็ สำหรับใครที่เข้ามารับฟังรับชมแล้วนะคะ ตรงไม่ตรงอย่างไรนะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปข้างล่างนะคะ เพื่อจะได้ปรับปรุงหาข้อมูลใหม่ๆมาเพิ่มเติมนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับผู้ ติดตามชมนะคะ คลิปนี้แล้วก็ ท่านที่มา มาจากสมาชิกของช่องถามดาวบอกดวงด้วยนะคะ อย่าลืมกดแชร์ กด Subscribe กดเป็นกำลังใจให้นะคะ เพื่อจะได้หาความรู้ดีๆนะคะ ในเรื่องของดวงนะคะ มาเสริมให้ท่านมีความโชคดี ในการใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็มีความก้าวหน้าในชีวิตด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ